ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง Nay Armando ซึ่งวันนี้นะครับผมช่องของเราจะขอนำเสนอประวัติของผู้ที่มีความสำคัญกับพุทธศาสนาของเรามาอย่างยาวนาน ซึ่งเป็นผู้ที่คอยทำนุบำรุงศาสนาพุทธมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ และวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเศรษฐีนวโกฏิครับ พระเศรษฐีนวโกฏินั้นคือพระพุทธรูปเก้าพระพักตร์แทนใบหน้าของมหาเศรษฐีทั้งเก้าท่านในสมัยพุทธกาล ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความเป็นเลิศด้านการทำทานและเป็นยอดของเศรษฐีทั้งปวง ซึ่งท่านทั้งหลายเหล่านี้ได้สร้างคุณประโยชน์มากมายให้แก่พระพุทธศาสนา และยังเป็นพุทธอุปถากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย ซึ่งเศรษฐีทั้งเก้าท่านได้แก่ หนึ่ง ท่านธนัชชัยมหาเศรษฐี สอง ท่านยัสสะมหาเศรษฐี สาม ท่านสุมาณะมหาเศรษฐี สี่ ท่านชติสัสสะมหาเศรษฐี ห้า ท่านอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐี หก ท่านเมนทกะมหาเศรษฐี เจ็ด ท่านโชติกะมหาเศรษฐี แปด ท่านสุมังคละมหาเศรษฐี และ เก้า ท่านมหาอุบาสิกาวิสาขา หรือนางวิสาขานั่นเอง ซึ่งมีตำนานเล่าขานกันว่า พระมหาเศรษฐีนวโกฏินั้นได้รับการสถาปนาขึ้นในสมัยราชวงศ์อาณาจักรล้านช้างโบราณ ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่ข้าวยากหมากแพง เกิดทุกข์เข็ญเกิดความเดือดร้อนทั่วทุกหนแห่ง ตลอดจนตอนนั้นเกิดโรคอหิวาตกโรคขึ้น ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่รู้จะแก้ด้วยวิธีใด ในการนั้นเองได้มีพระอรัญญวาสี หรือพระผู้อยู่ในป่า ได้มาบอกให้เจ้าพญาผู้ครองราชอาณาจักร ให้สร้างพระมหาเศรษฐีนวโกฏิขึ้น เพื่อทำการสักการะหลังจากนั้นผู้ครองราชอาณาจักรก็ได้ทำตามคำแนะนำ ไม่นานเรื่องเลวร้ายก็ได้สงบลง ตลอดทั้งได้เกิดความอุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหาร และเกิดความร่มเย็นเป็นสุขแต่นั้นมา ซึ่งพระเศรษฐีนวโกฏินั้นจะให้คุณในเรื่องโชคลาภเงินทอง และความร่มเย็นเป็นสุขในบ้านเรือน ใครที่ขายของจำเป็นที่จะต้องสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธานั้น จะมีความรุ่งเรืองในชีวิต ยิ่งถ้าหากผู้นั้นเคร่งครัดในศีลห้าแล้วล่ะก็รับรองว่าไม่มีวันตกอับในชีวิตอย่างแน่นอน จะมีแต่ความร่ำรวย มีสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นในทุกๆวันอย่างแน่นอนครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาพระมหาเศรษฐีนวโกฏนั้น สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใต้คลิปเลยนะครับ หรือติดต่อกับทางเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ อีกทั้งท่านนั้นยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของร้านได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายเลยทีเดียวครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ